ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องฝึกคูณด้วยกัน ครูประจำชั้น บอกให้ท่องไม่ได้ไม่ให้กลับบ้าน ผมมีสูตรคูณจากใจ อยากท่องให้เธอฟังก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหาร ผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สำหรับนักเรียนที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการคูณ สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกับ Teacher Pook กันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีไหมเอ่ย วันนี้ Teacher ก็จะมาพานักเรียนไปเรียนกันต่อในหัวข้อที่ สี่ เรื่องการคูณนะคะ และวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อที่หนึ่งคือหัวข้อการคูณ ซึ่งหัวข้อการคูณนี้สำคัญมากๆเลย นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการเรียนขั้นต่อไปในระดับสูงๆขึ้นนะคะ ดังนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ หัวข้อที่หนึ่ง การคูณ เมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องการคูณแล้ว นักเรียนจะสามารถประมาณผลลัพธ์การคูณจากสถานการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล และหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลักสองจำนวนที่มีผลคูณไม่เกินหกหลักได้ค่ะ ทบทวนความรู้ ในขั้นทบทวนวันนี้นะคะ Teacher ก็จะสรุปการคูณจำนวนที่มีตัวคูณสองหลักและสามหลักที่มีผลคูณไม่เกินหกหลักที่เราได้เรียนไปจากครั้งที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็สามารถสรุปขั้นตอนในการหาการคูณได้ดังนี้ค่ะ มีสามขั้นตอนด้วยกันคือขั้นที่หนึ่ง หาผลคูณระหว่างหลักหน่วยของตัวคูณกับตัวตั้งก่อนนะคะ จากนั้นก็ไปหาผลคูณระหว่างหลักสิบของตัวคูณกับตัวตั้งต่อ และเมื่อหาผลคูณทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราก็นำผลคูณของหลักหน่วยและหลักสิบมารวมกันหรือนำมาบวกกัน เราก็จะได้คำตอบของการคูณจำนวนสองจำนวนนั้นแล้วค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนการคูณจำนวนที่มีตัวคูณสองหลักและสามหลักที่มีผลคูณไม่เกินหกหลักกันค่ะ และในวันนี้เราจะเรียนกันต่อใน สามหลักค่ะว่าถ้าสามหลักคูณกับสามหลักนักเรียนจะสามารถหาด้วยวิธีการใด ซึ่งในการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ teacher จะยกตัวอย่างวิธีการคูณให้ด้วยกันอยู่สองตัวอย่างนะคะ คือ หนึ่ง จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูณกับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด จะได้เท่ากับเท่าไหร่ และจำนวน เจ็ดร้อยสิบสี่ คูณด้วยจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง จะได้ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ และวิธีการจะทำอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งเลยค่ะจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คูณด้วยจำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เป็นจำนวนที่มีสามหลักทั้งสองจำนวนเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนยังไม่เคยทำเลยใช่ไหม แล้วดูตัวเลข บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โห teacher ทำไมตัวเลขมันเยอะจังเลย หนูจะทำได้หรอ ทำได้นะคะ ทุกคนทำได้ เพราะว่านักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองกันได้ทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ นักเรียนก็เขียนมาเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกจำนวนที่มีค่ามากไว้ด้านบนนะคะ เป็นตัวตั้ง คูณด้วยจำนวนที่เป็นตัวที่มีค่าน้อยกว่านะ ให้นำมาเป็นตัวคูณนะคะ teacher เคยบอกวิธีการคิดแบบนี้แล้วนะคะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ถ้านำไปใช้ได้ก็จะดีนะคะ ทำให้เราสามารถคูณได้ง่ายขึ้น ต่อไปเราก็คูณเลยค่ะ โดยวิธีการคูณนะคะ เราก็เริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะ หลักหน่วยในที่นี้คือเลขอะไรคะ เลขเก้า เราก็นำเก้าไปคูณเลยนะคะ คูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ ได้เก้า ต่อไปเก้า คูณตัวต่อไปคือคูณด้วยสองนะคะ เก้าคูณสองได้เท่าไหร่เอ่ย ไหนท่องสูตรคูณสิคะ เก้าคูณสองได้สิบแปดใส่แปดทดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ เก้าคูณด้วยสอง เก้าคูณสองได้สิบแปดบวกที่ทดหนึ่งก็ได้เท่าไหร่คะ สิบแปดบวกหนึ่งได้สิบเก้านั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย ขั้นแรกก็เริ่มที่หลักหน่วยก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนหาผลคูณในหลักหน่วยเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็มาหาผลคูณในหลักสิบกันค่ะ ซึ่งในหลักสิบนี้นะคะ เราก็ต้องเติมศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นก็คูณเลยค่ะ สี่คูณหนึ่งได้สี่นะคะ สี่คูณสองได้แปด และสี่คูณสองได้แปด แบบนี้ค่ะ และเมื่อนักเรียนหาผลคูณในหลักสิบเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็หาผลคูณในหลักร้อยกันค่ะ ซึ่งในหลักร้อยนี้นะคะ หนึ่งร้อยมีศูนย์กี่ตัวนะคะนักเรียน มีศูนย์สองตัวเราก็ใส่ศูนย์ไปเลยสองตัวนะคะ ใส่รอไว้ก่อน จากนั้นคูณตามปกติค่ะ หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ หนึ่ง หนึ่งคูณสองได้สอง หนึ่งคูณสองได้สอง แบบนี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่นักเรียนอย่าลืมเติมศูนย์ก่อนที่จะดำเนินการคูณนะคะ จากนั้นเราหาผลคูณในหลักหน่วยก็คือ เก้าคูณสองร้อยยี่สิบเอ็ด ได้แล้ว หาผลคูณในหลักสิบก็คือ สี่สิบคูณสองร้อยยี่สิบเอ็ด หาผลคูณในหลักร้อยคือ หนึ่งร้อยคูณสองร้อยยี่สิบเอ็ด เรียบร้อยทั้ง สาม หลักแล้วแบบนี้เราก็นำมาบวกกันเลยค่ะ บวก สาม หลักแบบนี้นะคะ นักเรียนบวกได้เลยนะ เก้าบวกศูนย์บวกศูนย์แบบนี้ไล่มานะคะ ไปทีละหลักนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้คำตอบค่ะ เป็น สามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตอบได้เลยค่ะ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ ว่านักเรียนกำลังคูณในหลักอะไร ต้องเติมศูนย์กี่ตัว พอดำเนินการคูณทุกหลักเรียบร้อยแล้ว ก็นำจำนวนผลคูณนั้นมาบวกกัน จากนั้นเราก็จะได้คำตอบแล้วค่ะ จากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ที่ teacher ได้ให้นักเรียนดู นักเรียนมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมในตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้นักเรียนลองทำเองก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เช็คคำตอบกับ teacher ว่าถูกต้องตรงกันหรือไม่นะคะ ตัวอย่างที่สองจำนวน เจ็ดร้อยสิบสี่ คูณด้วยจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง นะคะ วิธีทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เลือก อันนี้เป็นเทคนิคของ teacher นะคะ ให้นักเรียนเลือกจำนวนที่มีค่ามาก เป็นตัวตั้ง แล้วก็คูณด้วยจำนวนที่มีค่าน้อยกว่านะคะ นำมาเป็นตัวคูณ จากนั้นดำเนินการคูณตามปกติตามที่ teacher สอนเลย ทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วย สองคูณสี่ได้ แปด สองคูณหนึ่งได้ สอง สองคูณเจ็ดได้ สิบสี่ นะคะ ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้ นักเรียนก็จะคูณได้ไวขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ จำนวนนี้คือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด เมื่อนักเรียนหาผลคูณในหลักหน่วยได้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือการหาผลคูณในหลักอะไรคะ หลักสิบนั่นเอง เมื่อเราจะหาหลักสิบต้องใส่ศูนย์รอไว้กี่ตัว หนึ่งตัวนะคะ จากนั้นคูณเลยค่ะ ดำเนินการคูณตามปกติเลย เก้า คูณสี่ได้เท่าไหร่คะ สามสิบหก ใส่หกทดสามนะคะ เก้าคูณหนึ่งได้ เก้า บวกที่ทดสามเป็นเท่าไหร่เอ่ย เก้าบวกสามได้เท่าไหร่คะ สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง เก้าคูณเจ็ดได้ อ่าใครท่องแม่เก้ายังไม่ได้ต้องไปฝึกนะคะ ฝึกท่องให้ได้เลยนะ เก้า เจ็ด หกสิบสาม บวกที่ทดหนึ่งเป็นหกสิบสี่นะคะ เราก็จะได้ผลคูณในหลักสิบแล้วนะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่นักเรียนอย่าลืมว่าต้องใส่ศูนย์นะ ถ้าคูณในหลักสิบต้องใส่ศูนย์รอไว้ก่อน แล้วก็ดำเนินการคูณนะคะ เมื่อนักเรียนหาผลคูณในหลักสิบเรียบร้อยแล้ว เราก็หาผลคูณในหลักร้อยกันต่อเลยค่ะ หนึ่งร้อยเหมือนเดิม มีศูนย์สองตัว ใส่ศูนย์สองตัวรอไว้ก่อนเลย จากนั้นคูณค่ะ สามคูณสี่ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะคะ เวลาทดระวังนะคะ ทดให้ดีๆนะ อย่าทดผิดนะคะ ต่อไป สามคูณหนึ่งได้ สามบวกที่ทดหนึ่งคือสี่นะคะ ได้เป็นสี่ สามบวกหนึ่งได้สี่ ใส่สี่รอไว้เลย ต่อไป สามคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ ยี่สิบเอ็ดนะคะ เราก็จะได้คำตอบของผลคูณในหลักร้อยแล้วนะคะ คือ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะคะ ได้ผลคูณหลักหน่วย ผลคูณหลักสิบ และผลคูณหลักร้อยเรียบร้อยแล้ว แบบนี้ก็นำมาบวกกันค่ะ พอบวกขั้นตอนการบวกนักเรียนบวกดีๆนะคะ นักเรียนสามารถบวกกันได้อยู่แล้วนะ เราบวกไปทีละหลักไล่จากหลักหน่วยไปนะคะ บวกทีเดียวเลย สามจำนวนแบบนี้ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ เราก็เขียนตอบเป็นเลขไทยเลยนะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ในตัวเลขไทยเขียนอย่างไร ดังนั้นนักเรียนเขียนให้ถูกต้องนะคะ ที่นักเรียนส่ง teacher มายังมีเขียนผิดกันอยู่นะ ลองไปเช็คดูดีๆว่าตัวเองเขียนถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ เมื่อเราได้ดูตัวอย่างไปทั้งสองตัวอย่างแล้วนะคะ มาสรุปการคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ teacher สรุปให้นะคะ มีสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นที่หนึ่ง หาผลคูณระหว่างหลักหน่วยของตัวคูณกับตัวตั้งก่อน ขั้นต่อไปขั้นที่สอง หาผลคูณระหว่างหลักสิบของตัวคูณกับตัวตั้ง ต่อไปขั้นที่สาม หาผลคูณระหว่างหลักร้อยของตัวคูณกับตัวตั้งนะคะ ในขั้นนี้ก็เป็นขั้นที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพราะว่าเป็นการคูณจำนวนสามหลักนะคะ ต่อไปขั้นสุดท้ายเป็นขั้นที่สี่คือนำผลคูณของหลักหน่วยหลักสิบและหลักร้อยมารวมกันนะคะ แค่นี้เองเราก็จะสามารถหาผลคูณจำนวนที่มีสามหลักกับจำนวนที่มีสามหลักได้แล้วค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ ห้า นะคะ teacher ก็ได้ให้เป็นการบ้าน การคูณจำนวนที่มี สาม หลักกับจำนวนที่มี สาม หลัก นักเรียนดูในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะคะทำให้เรียบร้อยเขียนให้อ่านได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่า teacher จะตรวจของทุกคนนะ ถ้าใครเขียนอ่านไม่ออก teacher จะไม่ทำการตรวจให้นะคะ จะไม่เช็คให้ ให้นักเรียนส่งงานเหมือนเดิม ส่งในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ของแต่ละห้องนะคะ และอย่าลืมใส่ชื่อจริง นามสกุล ชั้นเลขที่ก่อนส่งงานทุกครั้ง สำหรับการเรียนในคลิปนี้ teacher ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ